สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay นะครับผมจะมาเล่นเกม Genshin Impact นะครับ กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ ของยี่ห้อ TECNO นะครับ รุ่น POVA ห้าจี นะครับ ตัวนี้ครับผมใช้ ซี พี ยู นะครับผม Dimensity เก้าร้อย นะครับ รองรับคลื่น ห้าจี นะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ผมใช้คือคือตัว RAM แปด จิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะครับ นี่เลย ผมว่าหน้าจอตัวนี้นะครับ หกจุดเก้า เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ ไม่ใช่หน้าจอ AMOLED แต่ผมว่าในการเล่นเกมมันสบายตามากเลยครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขอทดสอบในตัวเกมนะครับ Genshin Impact โดยการปรับสูงสุดนะครับ เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับผมได้ทำการทดสอบนะครับในการปรับสูงสุดนะครับ ผมก็ว่ามันในการใช้งานก่อนหน้านี้ผมลองใช้มา ถือว่าโอเคมากเลยครับผมกับราคาที่ผมจ่ายไป ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือตอนนี้ราคามันอาจจะปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าผมซื้อนะครับผมช่วงโปรโมชั่นนะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ เผื่อมีโปรโมชั่นแบบผมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าคุ้มมากครับ ได้มากับการเล่นเกมผมว่าจบมาก พับจี อาร์ วี ถือว่าเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ผมจะพูดตามความรู้สึกจริงๆนะครับ ผมในการใช้งานไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ลำโพงตัวนี้ครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวหน้าจอผมว่ามันก็เต็มตาเต็มใจนะครับ หน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว นี่ครับ แล้วก็ระบายความร้อนถือว่าดี และแบตเตอรี่คืออึดมากครับ เล่นเกม แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ถือว่าโอเคมากเลยครับ ในการเล่นเกมไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ นี่ นี่นะครับผม มันอาจจะมีรอยนิ้วมือนะครับ ตรงบอดี้เครื่องนะครับ นี่ แต่ผมว่าสีสันของหน้าจอ ไอ พี เอส ถือว่าโอเคมากเลยครับผม ในการใช้งานนะครับ นี่ ตัวประมวลผลนะครับ เป็น ยู เอฟ เอฟ นะครับผม สามจุดหนึ่ง ถือว่าประมวลผลได้เร็วนะครับผม กับตัว รอมนะครับผม แล้วก็ตัวแรมนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ถือว่าในการทำงานถือว่าโอเคมากครับ เพื่อนๆสามารถปรับวิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอนะครับผม หกสิบ frame rate ได้นะครับ เพื่อในการดูนะครับตรงหน้าจอนี้เป็น หกสิบ frame rate ครับ ตัวเครื่องนี้รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แต่การเล่นเกมผมมันรองรับได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ในการปรับสูงสุด ผมขอตั้งค่านะครับผมในการปรับสูงสุดเลยนะครับ มาที่ตั้งค่าครับ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ผมปรับสูงสุดแล้วนะครับผมในการเล่นเกมนี้ ทุกอย่างนะครับผมปรับเป็น หกสิบ เฟรม นี่ครับสูงสุดจริงๆอ่ะผมตั้งค่าสูงสุดไว้เรียบร้อยแล้วครับผมในการเล่นเกมครั้งนี้ ผมก็สามารถกดออกเลยครับ นี่อันนี้คือตั้งค่าสูงสุดนะครับผม เลยโหถือว่าแรกๆครับมันจะมีอาการแบบดีเลย์นะครับ เพราะว่ามันกำลังประมวลผล อันนี้คือในเมืองนะครับ อันนี้คือในเมืองของเกมนะครับผม นี่ครับผมว่าจอ ไอ พี เอส นี่สีสันในการเล่นเกมผมว่ามันสบายตาดีมากเลยครับ ดูครับ นี่เก็บตัวเมืองภาพคือกราฟิกคือสวยมากเลยครับ ขอชื่นชมกราฟิกจริงๆครับ กับตัวนี้หน้าจอมันเห็นไหมครับว่ามันเต็มจอจอนะครับผมเต็มตาเต็มใจดีมากครับ ลำโพงตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เสียงอาจจะไม่มีมิติเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าใส่หูฟังในการเล่นเกมครับ แต่ครับมันจะมาด้วยความร้อนนะครับ ในการเล่นเกมมันจะมีอาการดีเลย์นิดหน่อยครับ แต่ผมว่าปรับสุดผมก็ลองเล่นมาแล้วมันไม่มีปัญหานะครับผมในการเล่นเกม อันนี้อยู่ในเมืองนะครับ ปึ๊บ ครับถือว่ากราฟิกอยู่ในเมืองถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปกตินะครับบางรุ่นนะครับผมถ้าประมวลผลในเมืองแหลกก็คือข้างนอกนี้ก็น่าจะแหลกเหมือนกันครับ นี่ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมขอไปออกนอกเมืองนะครับ ความร้อนตอนนี้ครับก็รู้สึกอุ่นๆนะครับบริเวณหลังเครื่องนะครับ นี่นะครับผม แนะนำครับถ้าเล่นเกมทุกรุ่นนะครับเป็น Android ผมแนะนำว่าถ้าเป็นเกม Genshin Impact ผมว่าปรับกลางๆดีกว่าครับในการเล่นเกมเพราะว่ามันจะอยู่ได้นานครับแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนนะครับมันจะไม่ร้อนครับผมแต่ตอนนี้ถ้าปรับสูงสุดรุ่นไหนก็ร้อนครับแม้ว่าจะระบายความร้อนดีก็ตาม แต่ผมว่ารุ่นนี้กราฟิกในการประมวลผลถือว่าสีสันก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม นี่ครับ ผมชอบมากเลยครับผมสีสันของเจ้าตัวนี้ ถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าเล่นไปเล่นมาครับ มันอาจจะประมวลผลนะครับแรกๆเราปรับนะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมาความลื่นผมว่าโอเคครับ ผมรู้สึกว่าการทัชคือดีมากเลยครับ อันนี้ผมจะเข้าดันเจี้ยนนะครับ เพื่อลองทดสอบนะครับกับตัวของตัว monster นะครับ ว่าเวลาเราโดนมันจะเป็นโหกราฟิกถือว่าโอเคมากเลยครับ ตัว ซี พี ยู ทำงานได้ดีนะครับผมไม่ว่าปรับสูงสุดนะครับ ความร้อนตอนนี้อุ่นๆนะครับ ผมไม่รู้สึกว่ามันจะร้อนมากมายเท่าไหร่ครับแต่ถ้าแนะนำว่าระบบเสียงควรเป็นลำโพงที่สองตัวนะครับ แต่ลำโพงตัวเดียวบางทีเสียงมันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ผมว่ามันโอเคนะถือว่าการทัชดีเลยแหละครับผม
Don't get frostbite. What's the hurry?
โหทัชคือดีมากแล้วครับผมเริ่มว่ารู้สึกว่าในการทำงานมันอาจจะรอตัวประมวลผลแต่ตอนนี้ผมว่ามันการทัชคือโอเคมากเลยครับ
Dodge this! Rise! I will have order. Crumble! Rise! I taste blood.
คือว่ากราฟิกคือดีมากเลยครับ แบตเตอรี่ถือว่า อืม อึดดีนะครับ ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะครับ แบตเตอรี่ก็คือว่าเป็นตัวที่แบตเตอรี่อึดนะครับผมในการเล่นเกมผมมอบให้เลย ไป hotspot อะไรก็โอเคนะครับ ผมลองทดสอบดูแล้วครับ อันนี้ผมจะพูดความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาใช้เองนะครับ ดังนั้นผมจะไม่อวยนะครับ แต่แรกมันอาจจะแหลกนะครับผม แต่พอเล่นไปมามัน ซี พี ยู มันคงที่ครับ การทำงานถือว่าดีมากเลยครับ ตอนนี้ผมรู้สึก ทัชคือดีเลยครับผม ทัชดีจริงๆครับ ถือว่าแต่ก่อนนะครับผมใช้เทคโนมันทัชมันไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ปรับปรุงดีเลยครับผมจริงๆนะครับผมรอมของตัว Infinix กับตัวเทคโนมันใกล้เคียงกันเลยนะครับผม เกือบๆเหมือนกันเลยครับผม
Order guide you. This moment will be frozen in time. Freeze.
เรียบร้อยครับ ว่าความร้อนผมว่ามันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้เล่นมาประมาณสักสิบนาทีแล้วครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดเอาการอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ ตอนนี้ความร้อนผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นฟิล์มจากโรงงานนะครับ ผมไม่ได้ติดฟิล์มอะไรเพิ่ม ครับ ดูกราฟิกครับ นะครับผม ถือว่า โอ้โห ตอนนี้ประมวลผลคือโอเคมากครับผม ถ้าใครอยากเล่นนานๆผมว่าปรับกลางคือซื้อมาเล่นเกมตัว Genshin Impact ถือว่าจบครบแน่นอนครับตัวนี้ แบตเตอรี่ก็ดูครับ ตอนนี้ลดไป ลดไปประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับผม ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมในการเล่นเกม เดี๋ยวผมจะลองเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นว่าเข้าเมืองแล้วอาการดีเลย์จะน้อยลงครับ ก็คือว่าประมวลผลทำงานได้อย่างดีจริงๆครับ แล้วก็การแจ้งเตือนนะครับ มันจะไม่มีการแจ้งเตือนรบกวนนะครับ เมื่อกี้มีการสั่นเฉยๆครับว่ามีคนส่งข้อความมา แต่เมื่อเราเล่นเกมครับ ทุกเกมครับ มันจะไม่มีการแจ้งเตือนที่กวนเรานะครับผมในการเล่นเกม ถือว่าจัดการระบบถือว่าดีมากเลยครับ นะครับผม ประมาณนี้เลย แบตเตอรี่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ สิบเอ็ด เมื่อกี้ผมดูก็ สิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ ถือว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าเล่นเกมตัว Genshin Impact ปรับสูงสุดถือว่าสบายๆครับผม แต่แนะนำว่าปรับกลางๆนะครับ เพื่อความร้อนของเครื่องครับ ถ้าเราเล่นนานไปครับ ถ้าความร้อนเยอะ มันก็ทำให้ ซี พี ยู ของเราครับ drop ลงนะครับ ทุกรุ่นครับ ไม่ว่ารุ่นไหนจะเก่งขนาดไหนครับ เมื่อความร้อนนะครับผมมากับเครื่องแล้ว มันก็ทำให้ ซี พี ยู ตัวเครื่องนะครับผม drop ลงนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าปรับกลางๆ เพราะว่ากราฟิกปรับสูงกับปรับกลางมันก็แตกต่างกันมีนัยสำคัญที่ไม่เท่าไหร่ครับผม
Find a chance to work better than just standing around.
ดูครับ ดูว่ากราฟิกมันสวยดีขนาดไหนครับ นี่ครับ นี่เลย นะครับผมชอบมากเลยครับหน้าจอเห็นไหมครับว่าความชัดของการเก็บคอนทราสต์ของภาพคือดีมากเลยครับกับตัวนี้นะครับนี่ความร้อนตอนนี้ก็รู้สึกอุ่นๆเฉยครับไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรครับผมในการเก็บความชัดของภาพผมว่ารุ่นนี้คือตอบโจทย์มากเลย
Osmanthus wine tastes the same as I
ครับในการใช้งานนะครับโดยรวมที่ผมใช้งานผมว่าแบตเตอรี่มัน
Where are those?
ดูครับว่า สี่สิบเอ็ด อยู่ครับแบตเตอรี่ถือว่าอึดเอาการครับในการใช้งานถือว่าโอเคมากครับแนะนำว่าปรับกลางๆนะเพื่อนในการเล่น Genshin Impact ผมว่าถ้าเราปรับกลางๆครับมันก็สามารถในการเล่นเกมถือว่าระยะยาวครับเช่นเนี่ยครับปรับแบบนี้ครับผม นี่เราเห็นไหมครับว่ามันจะมีความร้อนนะครับแนะนำว่าปรับกลางๆครับผมกราฟิกนี่ผมปรับครับผมเล่นนะครับผมจะแค่สูงก็พอครับผมหรือว่าปรับประมาณกลางก็พอครับในการเล่นเกมมันจะอยู่ระยะที่แบบพอดีพองามครับในการเล่นเกมครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ